โอเค ผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมวันรัฐฉานท่าขี้เหล็กนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ผมฝากให้คุณผู้ชมหน่อยนะครับผม โอ้โห นี่เสียงรบกวนดังเนาะวันนี้ <laughs> ข้างบ้านไม่รู้เขาทำอะไรนะครับ <coughs> อันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ไม่เป็นไร ข้างบ้านเขาทำอะไรก็ไม่เป็นไร วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ สอนอะไรนะครับ สอนพูดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนคนไทยนะครับ ให้พูดภาษาไทยใหญ่เป็นแบบเหมือนออริจินอลเลยนะครับผม ออริจินอล ไม่รู้พูดผิดหรือพูดถูกก็ขออภัยครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนคนไทยให้พูดภาษาไทยใหญ่ให้ชัดเจนนะครับ บางคนนะครับผมก็จะพูดว่า เนี่ยผมขอไปปิดหน้าต่างก่อนนะครับ โอเค ผมปิดประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับผม เพราะว่าไฟมันอยู่ข้างบนนู่นนะ <laughs> ไม่เป็นไร เรื่องไฟมันไม่มีปัญหากับตัวเรา แต่ที่มันมีปัญหากับตัวเราก็คือคำพูดนะครับ นะ คำพูดนะครับ สมมตินะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาสักหนึ่งหัวข้อนะครับ ก็คือแบบว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับ สมมติถ้าคุณผู้ชมเดินเข้าไปใน <coughs> ไร่ไร่หนึ่งนะครับ ในไร่ไร่หนึ่งนั้นนะครับ คุณผู้ชมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเข้าไปทำอะไร เข้าไปถ่ายรูป เข้าไปถ่ายอะไร เข้าไปลึกมากเลยนะครับ เข้าไปลึกมาก หลังจากนั้นยังไงครับ ถ้าหิวน้ำเกิดขึ้น อยากหิวน้ำ อยากกินน้ำนะครับ อยากกินน้ำ หิวน้ำ แล้วก็บางครั้งก็อยากเข้าห้องน้ำใช่ไหม บางคนนะครับผม ถ้าเราเดินออกมาจากไร่นั้นก็ยาวนะครับ ประมาณ 1 กิโล 2 กิโล เราเดินเข้าไปถ่ายรูปนะ ก็พอดีบังเอิญในไร่นั้นน่ะ มีบ้านบ้านหนึ่งนะครับ เป็นบ้านกระท่อมนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ เป็นบ้านกระท่อมใช่ไหมครับ เป็นบ้านกระท่อม คุณผู้ชมก็เข้าไป ทันใดคนในบ้านกระท่อมนั้นก็เป็นคนไทยใหญ่ จะพูดยังไงอะคุณผู้ชม คนไทยใหญ่ก็ฟังภาษาไทยไม่เข้าใจ คนไทยก็ฟังคนไทยใหญ่ไม่เข้าใจ คุณผู้ชมจะเสียสละเดินจากในไร่ไร่นั้น เดินออกมาเลยเหรอ เพราะไร่ไร่นั้นมันมี สมมุตินะ มันมีวิวสวยๆ ที่จะถ่ายรูปได้นะครับ ก็คุณผู้ชมก็จะเดินออกมาเลยเหรอ <laughs> คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมปวดที่จะเข้าห้องน้ำ หรือไม่ก็หิวน้ำล่ะ ถ้าหิวน้ำนี่ไหวอยู่ แต่ว่าถ้าปวดที่จะเข้าห้องน้ำนี่น่าจะยากอยู่นะครับ ถ้าเราเดินออกมาแล้วไม่ใช่ว่า เอ้ย เราจะ ตรงหน้าไร่นั้น มันจะมีอะไรนะ มันจะมีห้องน้ำหรือร้านขายน้ำดื่มนะครับ มันไม่มีนะครับ บางที่มันไม่มีนะครับ คุณผู้ชมต้องขึ้นรถไปอีก แล้วก็ไปกลับบ้าน หรือไม่ก็ไปที่บ้านคนอื่นที่พูดภาษาไทยได้นะ มันก็เสียเวลานะครับนะ อันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมจะไปสอนนะ ขอพูดอะไรสักนิดนึงนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดในช่องวันรัชชันทักเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่า One Minecraft Channel ผมจะลงเกี่ยวกับเกมนะครับ เป็นส่วนมากก็ฝากไปกดติดตามไปดูคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ก่อนที่ผมจะสอนนะ ผมก็พูดอีกหนึ่งอย่าง อย่างสุดท้ายละใครนะครับ ผมจะสอนนะ 1 วันนะครับ 1 วันก็ 5 คลิปนะครับ 1 วัน 5 คลิป เออ 1 วัน 5 คลิปขออภัยครับผม 1 วัน 5 ประโยคนะครับผม 1 วัน 5 ประโยคนะ วันละคลิปเนี่ย วันละคลิปนี้ 5 ประโยคนะครับ 2 วันก็ 10 ประโยคใช่ไหมครับ มันจะสอนภาษาไทยใหญ่วันละ 5 ประโยคนะครับ 2 วันก็ 10 ประโยค ใครนะครับอยากเรียนแบบเร็วๆนะครับ อยากเรียนแบบเร็วๆก็ทักมาทางแชทได้เลยนะครับ ชื่อว่าเพจก็ได้ เพจชื่อว่าเสาวัน Channel หรือแชทส่วนตัวก็ได้ชื่อว่าวันเสาวันหนุ่มไตนะครับผม ทั้งลิงก์เพจ ทั้งลิงก์เฟซและ <laughs> ลิงก์เพจนะครับ ลิ้นพันมาผมก็จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะผมทักเข้ามาได้ แต่ว่ามันจะมีค่าสอนนะครับ ก็เหมือนเราเปิดโค้ดเนาะ ก็จะเปิดโค้ดสอนนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยจะได้อยากได้วันละ 10 ประโยค 15 ประโยค 20 ประโยค แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ แล้วก็จะมีราคาขึ้นไปตามคำเรียนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถ้าอยากเรียนนะครับ 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เอาเป็นชั่วโมงดีไหม หรือว่าเอาเป็นรายประโยคดี เอาอะไรดีเนาะ เอาเป็น 1 ชั่วโมงดีกว่านะครับ 1 ชั่วโมงราคาเท่าไหร่นะครับ 1 ชั่วโมงราคาเท่าไหร่ 1 ชั่วโมงราคา 1 เดือนละ 2,000 บาทครับผม 2,000 บาท 2 ชั่วโมง ราคา 1 เดือน 4,000 บาทนะครับผม ใครสนใจก็มาเรียนได้นะครับผม ภาษาไทยก็มันก็ ถ้าถามว่ามีค่าไหมก็มีค่าอยู่นะคุณผู้ชม เออนะ ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างนั่นแหละคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมปวดเข้าห้องน้ำหิวน้ำจะทำยังไงอ่ะคุณผู้ชม เออนะ ถ้าผมบอกว่าในช่วงนี้ยุคนี้มีโควิด ไม่มีตังค์ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะสอนให้ฟรี ก็คือมาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันละ 5 ประโยคนะครับผม 1 คลิป 5 ประโยคนะครับผม มาเริ่มสอนประโยคแรกกันเลยครับผม คำทักทายนะครับผม คำทักทายภาษาไทยเขาจะเรียกว่า สวัสดีครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเรียกว่าสวัสดีค่ะนะครับผม แต่ว่าภาษาไทยใหญ่ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจะรวมพูดกันเลย รวมพูดเดียวอันเดียวกันเลย พูดว่าใหม่สูงคานะครับ พูดใหม่ ใหม่ สูง คา ใหม่สูงคานะครับผมแปลว่าใหม่สูงคาแปลว่าสวัสดีครับถ้าเป็นผู้ชายนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวัสดีค่ะนะครับผมก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าไทยใหญ่เนี่ยเขาจะรวมเป็นเซตเดียวกันนะครับผมพูดเป็นคำพูดเดียวกันเลยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ อีกคำต่อไปครับผม กินข้าวหรือยังนะครับ กินข้าวหรือยังอันนี้เราถามฝั่งตรงข้ามนะครับ เราถามฝั่งตรงข้ามเนาะตรงข้ามเนาะ โอเคผมกินข้าวหรือยังก็แปลว่ากินข้าวเย้าห้านะครับฟังใหม่ กิน ข้าวเย้าห้า อีกรอบหนึ่งกิน ข้าวเย้าห้านะครับผม กินข้าวเย้าห้าแปลว่า กินข้าวหรือยังนะครับผม ถ้าพูดกับผู้ใหญ่นะครับผมจะพูดกินข้าวเย้าห้าคานะครับผมภาษาไทยจะพูดอย่างนี้ถ้าพูดกับผู้ใหญ่นะพูดกับผู้ใหญ่ที่มีสัมมาคารวะนิดนึงก็พูดว่า กินข้าวเย้าห้าคา กินข้าวเย้า แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงถ้าพูดกับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับถ้าเป็นลุงก็พูดลุง ถ้าเป็นน้าก็พูดน้า ถ้าเป็นอาก็พูดอานะถ้าเป็นพี่ก็พูดพี่สมมติผมจะแนะนำลุงนะครับ ลุง นะครับ กิน ข้าวเย้าห้าคาลุง คาลุงนะครับกินข้าวเย้าห้าคาลุง กินข้าวเย้าห้าคาลุงนะครับ ต่อไปครับผม ป้าก็เป็นยังไงครับผมถ้าเป็นป้าก็กินข้าวเย้าห้าคาอี อีปานะครับมันจะมีคำว่าอีด้วยนะครับอีปาไม่ใช่อีนะถ้าเป็นไทยนี่เป็นคำหยาบนะถ้าคำว่าอีเนี่ยนะครับผม มันจะเป็นคำหยาบเนาะแต่ว่าไทยอยากจะพูดอะอี อีออ่างสระอี อี อีปานะ อีปานะครับอีไม่ใช่อีปาอีปาไม่ใช่นะครับผมได้พูดว่าอีปาก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรเพราะภาษาไทยอีกับอีมันก็เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าจะให้มันเพราะนะครับผมกินข้าวเย้าห้าอีปานะอีดีกว่านะครับสระอี สระอีดีกว่าสระอีนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มาประมาณนั้นครับผมกินข้าวเย้าห้าคาอีปานะครับผม นะประมาณนั้นนะครับ ปลายละ2ประโยคนะบอกถ้าเป็นลุงก็พูดลุงถ้าเป็นน้าก็พูดน้าถ้าเป็น อาก็พูดอาถ้าเป็นป้าก็พูดป้าถ้าเป็นพี่ก็พี่พูดพี่เป็นน้องก็พูดน้องนะครับถ้าเป็นหลานก็พูดหลานนะ เดี๋ยวคำว่าพี่น้องนู่นพี่น้องลุงป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยภาษาไทยเขาจะพูดยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเจาะจงนะครับ เจาะจงเรื่อง คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับเขาพูดยังไงนะครับ มาครับผมต่อจากไปเลยครับผม จะไปไหนนะครับผม จะไปไหน หลี อันนี้คำที่สามแล้วเนาะคำที่สามแล้วผม หลีเมอไหล นะครับ พูดใหม่จะไปไหน หลีเมอไหล ถ้าจะพูดกับผู้ใหญ่ถ้าจะพูดให้เพราะๆก็พูดอย่างเงี้ยผมหลีเมอไหลคา ถ้าจะพูดเพราะก็พูดคำว่าคาไปด้วยนะผมคาคอควายสระอาคาน่าจะถูกนะผมถ้าจะให้พูดเพราะอ่ะพูดเพราะขึ้นต้องพูดคำว่าคาด้วยนะครับผมหลีเมอไหลคานะครับผมประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเนี่ยผม ถ้าเป็นพี่ก็พูดครับพูดว่าพี่เลยนะผมถ้าเป็นลุงนะอาอะไรต่างๆเดี๋ยว ก็พูดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวคำว่าพี่น้องลุงป้านาอาเนี่ยถ้าอยากเขาพูดยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ คลิปหน้านะครับ ต่อไปผมคลิป4ข้อที่4นะครับข้อที่4ข้อที่4แล้วนะ ข้อที่4นะครับผม ถ้าสมมติเราหลงเข้าไปในไร่ไร่หนึ่งนะที่มันมีบ้านนะครับผมถ้าเราหิวน้ำเราจะไปขอน้ำเขากินนะครับผมก็พูดว่า นำหน้าด้วยลุงป้านาอานะครับผมหรือว่าพี่หรือว่าน้องนะครับผม สมมติผมจะพูดคำว่าลุงนะครับผม ลุง ลุงคา ตอนแรกถ้าเราเจอนะผมเราพูดคำว่าลุงคาใหม่สูงคาใหม่สูงคาคือทักทายนะครับผมคุณลุงครับสวัสดีครับนะผมจะแปลว่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราก็พูดคำว่าต่อว่า ลุงคา อูใครอยากน้ำอ มีน้ำอยู่ห้าคานะครับผมแปลว่าผมอยากดื่มน้ำครับมีน้ำหรือเปล่าครับมีน้ำดื่มหรือเปล่าครับนะผมจะพูดอย่างไงเอาใหม่ลุงคา ลุงคาอูหิวน้ำ อูอ๋อขออภัยครับลุงคาอูอยากน้ำคา ลุงมีน้ำอยู่ห้าคา นะครับผมลงใหม่ลุงคา อูอยากน้ำอ ลุง จ่อง มี น้ำ คา ขออภัยผมไม่คานี้ถูกแน่นอน ลุง คา อูหิวโออูอยากน้ำอ ลุงจ่องมีน้ำคานะประมาณนี้ลุงคา อูอยากน้ำออ ลุงจ่องมีน้ำกิ๋นค่ะ กิ๋นนี่จะพูดหรือไม่พูดก็ได้นะครับผม จ่องมีน้ำคา อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจ่องมีน้ำกิ๋นคา อย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับผม โอ้ จะพูดภาษาไทยใหญ่แล้วนะ <laughs> ต่อไปผมพูดกอได กอไลนะ กอไลนี่ เดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับผม กอไลนี่แปลว่าอะไรนะครับผม เมื่อกี้ผมหลุดปากพูดแล้ว ข้อที่ 5 นะครับผม กอไลนี่นะครับผม กอไลแปลว่าก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับผม จะไปไหนก็ได้นะ ถ้าอยากจะพูดว่า หลีเมอไหลกอไลนะ ถ้าผมจะเอาเป็นประโยคเลยเนาะ ข้อที่ 5 นะครับผม จะไปไหนก็ได้นะครับผม หลีเมอไหลกอไล หลีเมอไหลกอไล นี่ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผม ห้าประโยค ใครที่ฟังไม่ทันหรือเรียนไม่ทันอะไรต่างๆ ก็ย้อนดูคลิปก็ได้ ใครอยากเรียนพิเศษก็คือแบบเรียนแบบส่วนตัวพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ส่วนตัวก็ทักมาทางแชทเลยได้เลยนะครับผม 1 ชั่วโมง 2,000 บาท 2 ชั่วโมง 4,000 บาทนะครับผม แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกนะครับผม คุณผู้ชมอยากเรียนวันละกี่ชั่วโมงนะครับ ก็ทักมาทางแชทได้เลย เพจก็ได้ หรือเฟซก็ได้นะครับผม มีคอร์สสอนเรียนคนไทยให้พูดภาษาไทยใหญ่ให้ชัดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะผม ภาษาไทยใหญ่ง่ายๆ ก็ถามว่ามีประโยชน์หรือเปล่า ก็ตอนนี้ประเทศไทยก็ส่วนมากก็คนไทยใหญ่เยอะเนาะ คนไทยใหญ่เยอะนะครับผม ก็จะติดต่อสื่อสารกับคนไทยใหญ่ได้ยังไงนะครับผม ดีไม่ดีคนไทยจะมีแฟนเป็นคนไทยใหญ่ก็ได้ <laughs> คุณผู้ชมครับ นะผม ประมาณนั้นนะครับผม ก็มาสอนนะครับผม คุณผู้ชมครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับผม ใครอยากเรียนให้เก่งๆ ให้เร็ว ให้เก่งให้เร็วกว่าคนอื่น ก็ทักมาในแชทได้เลยนะครับผม 1 ชั่วโมง 2,000 บาท 2 ชั่วโมง 4,000 บาทนะครับผม ถ้าใครไม่มีตังค์ช่วงโควิดก็ดูจากคลิปได้เลยนะครับผม ก็ผมก็จะสอนวันละนะครับ วันละ 5 ประโยคนะครับ นะ ก็เรียนค่อยๆ เรียนไปนะครับผม ใครที่อยากเรียนเร็วๆ ก็ทักมาทางแชทได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดในช่องวันรัชฉานท่าขี้เหล็ก และในช่องวัน Minecraft Channel ด้วยนะครับ ส่วนช่องวันรัชฉานท่าขี้เหล็กผมจะเปิดหน้า หรือจะให้ความรู้อะไรต่างๆ นะครับ แล้วก็สอนภาษาด้วยเนาะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับผม ก็ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดในช่องวัน Minecraft Channel นะครับ ช่องนั้นก็จะลงเกี่ยวกับเกมนะครับ เกมนะ ไปดูแบบมีสาระก็ได้นะครับผม ก็ไปดูแก้เครียดอะไรก็ได้นะครับผม ก็อาจจะช่วยคุณผู้ชมได้นะครับผม โอเคผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าจะสอนประโยคอะไรบ้าง อีกห้าประโยคนะครับผม คลิปหน้านะ เจอกันนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ ปิดกล้อง ปิด